มันมีกรดตัวหนึ่งอ่ะเราสามารถแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันเราด้วยอ่านะครับนั่นก็คือกรดอะซิติก อะซิติกนะครับลูกอ่านะครับอะซิติกเนี่ยนะครับอะซิติกนะครับซึ่งมีสูตรโมเลกุลเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช อันนี้คือกรดอ่อนอ่านะครับอันนี้คือกรดอ่อนนะครับลูกอ่านะครับอันนี้คือกรดอ่อนนะครับเห็นไหมเอ๊ะพี่อุ้มอะซิติกมันคืออะไรมันคือน้ำส้มสายชูลูกนะนะครับมันคือน้ำส้มสายชูโอ้โหนะครับเห็นไหมสิ่งที่หนูเอาไว้ใช้ปรุงอาหารนะลูกนั่นไงโอ้โหนี่ไงกรดที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็มีอ่านะครับทีนี้อันนี้ในกลุ่มของกรดนะครับในกลุ่มของกรดที่เราสามารถแตกตัวไปได้แล้วทีนี้นะครับเรามาดูในกลุ่มของเบสแน่นอนเลยว่ามันก็จะแบ่งออกเป็นเบสแก่กับเบสอ่อนเช่นเดียวกันอ่านะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นเบสแก่กับเบสอ่อนเช่นเดียวกันทีนี้ถ้าเป็นเบสแก่กับเบสอ่อนเอ๊ะพี่อุ้มมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ๋อหนูดูครับถ้าเกิดเป็นเบสแก่นะครับถ้าเกิดเป็นเบสแก่เบสแก่ก็คืออะไรครับเบสแก่ก็คือสารละลายอ่านะครับสารละลายที่แตกตัวอ่านะครับที่แตกตัวให้นะครับไฮดรอกซิลไอออนนั่นเองเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้กรดแก่เนี่ยนะครับมันมีอยู่เจ็ดตัวนะครับส่วนเบสแก่อ่ะเบสแก่มันมีกี่ตัวพี่อุ้มอ๋อจำง่ายๆเลยลูกเบสแก่ก็คือธาตุนะครับอ่านะครับธาตุหมู่นะครับ หนึ่ง เอ นะครับและ สอง เอ นะครับอ่านะครับและ สอง เอ เติม โอ เอช อ่านะครับเติม โอ เอช เข้าไปนะครับยกเว้นอ่ายกเว้นอะไรเอ่ยยกเว้นนะครับยกเว้นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์อ่านะครับ เด็กๆสงสัยไหมครับว่าอยู่ดีๆทำไมแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ตัวเนี้ย มันถึงมี โอ เอช สองตัวอ่านะครับเด็กๆสงสัยไหมลูกอ่านะครับอ่ะพี่อุมาอธิบายให้ฟังแมกนีเซียมเนี่ยนะครับมันมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสองอ่านะครับส่วน โอ เอช มันมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง balance เลขออกซิเดชันมันด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเติม โอ เอช เข้าไปสองตัวอ่านะครับเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเอ๊ะพี่อุ้มยก